ตอนนี้นะคะ วันพระธาตุพนม เข้ามาได้ลูก นี่ค่ะ เราก็จะมาไหว้องค์พระธาตุพนมนะคะ ไม่ตรงนี้ตรงนี้ แต่คนเยอะมากนะคะวันนี้วันมาฆบูชา
ต่อไป ไม่ทำอีกแล้วตั้งใจ
บูชาดอกไม้ก่อนลูก
แนวต่อพระศาสนา ต่อไป
ไปบูชาดอกไม้แล้วลูก
ไม่ทำอีกแล้วตั้งใจแนวต่อพระศาสนา แทนควรบิดามารดา ลูกขอลา บวชแทนคุณ แทนคุณบิดามารดาลูกขอลา บวชแทนคุณ ลาแล้วลูกขอลาสู่ขอพรคุณพ่อแม่โปรดได้แผ่ ใจกรุณ อบรมบ่มนิสัยฝึกกายใจ ให้ดีงาม อบรมบ่ม แม่สละสวยสละเช้ากราบอุ้มท้อง แม่ไม่ร้องแม่ไม่บ่นแม่ทนได้ แม่เฝ้าถนอมจนคันแก่แม่เต็มใจ จะหาใครเหมือนแม่แท้ทุกคน พร้อมที่เพื่อนเครื่อง
เราต้องถอดรองเท้าไว้ก่อนนะลูก
รอชีวิ
ถอดรองเท้าก่อน
ต แม่ใกล้ชิดลูกน้อยคอยฝึกฝ
ตรงไหนว่างๆไปเลย แต่นี่ว่างอยู่
น แม่ลำบาก
วันนี้นะคะมากันสอง
แม่สงสารห่วงทุกอย่างก่อนสักเท
แม่ลูก หลังจากที่ไปเฝ้าเหลนมานะคะก็
แม่
มาไหว้พระธาตุนะขอพรองค์พระธาตุสักหน่อย
กล่อมยามนิทราเป็นอาเจี
เราไม่ได้มากับลุงนะคะ
ยน แม่ไม่เพี้ยนแม่ไม่
เดินเลยลูกวน3 รอบ
วันมา
โอเค
ยามลูก
วันนี้ก็เป็นวันมาฆบูชาเนาะ
ลูกให้แม่ รอ
เราก็
อุรา
เฮ้ยมันมืดนะ
ยามลูกดาอับโชคแม่ตกใจ ยามลูกหิวแม่หิวว่าน้ำตาหลวง แม่เป็นห่วงที่ห่วงหา ของให้ ถึงแม่อดหมดข้าว
หนูจำได้ตอนนั้นแม่พาหนูมาแล้วแม่หนูก็พาหนูไปทำไอ้มัดข้อมือสายสิญจน์อยู่ตรงนั้นอ่ะ
อืม
แม่ ทนเอา
ตอนนั้นหนูไม่อยากถอดสายสิญจน์เลย
ใครและเราก็ หกล้มบอกไม่ไกล แม่เติมใจไม่ท้อถอยคอยนั่งเฝ้า พระคุณเลิศลูกส่งฉันช่วยบรรเทา ใครไหนเล่ารักมันแท้แม่ฉันเอง งานวันเกิดยิ่งใหญ่ใครคนนั้น ฉลองคันในหมู่ แม่อุ้มท้องกว่าจะคลอดรอดเป็นคน เติบโตจนบัดนี้นี่เพราะใคร แม่เจ็บเพียนขาดใจในวันนั้น กลับเป็นวันลูกฉลองกันผ่องใส ได้ชีวิตแล้วก็หลงระเริงใจ ลืมผู้ให้ชีวิตอนิจจา จะไหนจึงเรียกกันว่าวันเกิด วันผู้ให้กำเนิดใจทุกวัน
เดินเลยลูก
คำอวยพรที่เขียนควรเปลี่ยนมา ให้มันดา
ไปเลยสามรอบ
คุณเป็นสุขจึงถูกแท้ ได้จัดงานวันเกิดกันเถิดนะ ควรที่จะคุกเข่ากราบหาแม่ ระลึกถึงพระคุณของคุณแม่ อย่ามัวแต่จัดงานประจานตัวโทษกรรมใด ที่ลูกได้สละพลั้งพลาดประมาทลืมหลงด้วยกายวาจาและจิตใจ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทั้งที่มีเจตนาและหาเจตนาไม่
อืม
อันเป็นมูลเหตุทำให้คุณพ่อคุณแม่ต้องเสียใจ ร้องไห้หลั่งน้ำตา เพราะการกระทำไม่ดีของลูก ลูกขอกราบอโหสิกรรมไว้ณโอกาสนี้ด้วย ลูกขอกราบอโหสิกรรมไว้ณโอกาสนี้ด้วย ลูกขอกราบอโหสิกรรมไว้ณโอกาสนี้ด้วย
สาธุ
บุญใดกุศลใด ที่ลูกได้กระทำบำเพ็ญมาแล้วในวันนี้ เป็นต้นว่าไหว้พระสวดมนต์เจริญเมตตาภาวนา ลูกขอน้อมบูชาคุณของคุณพ่อคุณแม่ ขอให้คุณพ่อคุณแม่ จงได้โปรดอนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลที่ลูกได้กระทำของพระพุทธศาสนาตลอด ปารามีสัมปันโน ทานะอุปปารา สัมปันโน ทานะปรมัตถปารามีสัมปันโน เมตตา ริกรุณามุทิตาอุ ขาปารามีสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวาเท ราปารา สัมปัน สัมปันต มีสัมปันโน เมตตาภา นาสันสติปัญญา มีที่ตรงและสติทางปัญญาขอน้อมถวายเป็นพระราชกุศล ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
ใส่หมดเลยลูกใส่หมดเลย
นมัสการพระธาตุพนม ในวันนี้นะครับอย่างหนึ่งนั้นก็คือวันนี้ตรงกับวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน3ซึ่งเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันมาฆบูชา ในวันนี้นั้น ก็จะได้มีการปฏิบัติพิธีเป็นกรณีพิเศษที่ เราได้เคยปฏิบัติมาหลังจากที่พระสงฆ์ได้ นำสวดมนต์ไหว้พระทำวัดเย็นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลำดับต่อไปก็จะเป็นการฟังพระธรรมเทศนาซึ่งในวันนี้ได้รับความเมตตาอย่างสูงยิ่งจากพระเดชพระคุณพระเทพวชิรวาทีจากวัดประยูรวงศาวาสวรวิหารกรุงเทพมหานครซึ่งพระเดชพระคุณให้ความเมตตารับนิมนต์มาเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาเป็นพระธรรมกถึกในวันนี้ สำหรับพระเดช